สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 9 ตุลาคม 2563 ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับการเช็คยอดเงินรูดสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กับการเช็ค ยอดวงเงินที่จะใช้กดเงินสดนั้น วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำวิธีทำเหมือนกันไหมหรือว่าทำแตกต่างกันครับ แต่ละอย่างทำได้กี่วิธี ชมในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นครับ มาดูวิธีเช็ควงเงินรูดสินค้า นะครับ จะทำได้ยังไงบ้างครับ วงเงินรูดสินค้าก็คือเงินที่ หน่วยงานภาครัฐเติมเข้าไปในบัตรให้สำหรับรูด ซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนั่นแหละครับ เขาเรียกว่า วงเงินรูดซื้อสินค้าซึ่งวงเงินรูดซื้อสินค้านี้สามารถโทรเช็คได้ทั้งหลายค่านะครับ วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังเฉพาะส่วนของรูดซื้อสินค้าอย่างเดียวนะครับ เช็คนะครับสามารถโทรเช็คได้แล้วก็เช็คด้วยวิธีอื่น นอกจากนั้นวงเงินที่ รูดซื้อรูดนะครับก็ยังมีค่ารถค่าแก๊สก็ยังสามารถเช็คได้นะครับ และค่าอื่นๆก็เช็คได้แต่วันนี้จะ เอาเฉพาะส่วนลดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่เราไปกดซื้อของนั่นแหละครับ วิธีเช็ควงเงินรูดซื้อสินค้าทำได้โดยครับ 1.1 ครับวิธีที่ 1ทำได้โดยโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติสามารถโทรสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งวิธีโทรศัพท์นี้จะกดแตกต่างกันจากการโทรสอบถามวงเงินกดเงินสดครับทำไม่เหมือนกันแต่โทรไปที่เบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นอย่างไรรายละเอียด วิธีที่ 2 การเช็ควงเงินรูดซื้อสินค้าเช็คได้จากเครื่องรูดสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับหรือเช็คกับแอปถุงเงินนะครับร้านค้าที่เขามีแอปถุงเงินนี่ก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถเช็คได้ว่าเรามีวงเงินรูดสินค้ากี่บาทเหลือกี่บาทนะครับใครใช้ไปแล้วหมดแล้วไปเช็คก็ดูรู้ได้ว่าหมดนะครับ ทำนองนี้นะครับอันนี้ก็คือวงเงินรูดสินค้าสามารถเช็คได้โดยโทรศัพท์กับ เครื่องรูดกับแอปที่ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการนะครับทำได้2อย่างไปกดที่ตู้ ATM เช็ควงเงินรูดสินค้าไม่สามารถทำได้ครับ ทีนี้มาดูการเช็ควงเงินกดเงินสด วงเงินกดเงินสดเนี่ยก็หมายถึง สมมติถ้ามีกรณีที่รัฐบาลเติมเงินเข้าบัตรเขาบอกว่าวงเงินนั้นกดเงินสดได้ เติมเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรอันนั้นก็สามารถเช็คกดเงินสดได้นะครับนอกจากนั้นค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าก็เช็คได้เพราะค่าน้ำประปาไม่เกิน100ค่าไฟฟ้าไม่เกิน230ที่เราได้คืน ในแต่ละเดือนนั้นถ้าเงินเข้าแล้วก็กดเป็นเงินสดได้ทำนองนี้ครับ ทีนี้อันที่จะได้ใหม่ๆนี้ ไวๆนี้ครับ ก็คือวงเงินกดเงินสดสำหรับ ผู้พิการจะได้เดือนละ200นะครับอันนี้ก็เช็คจากการกดเงินสดเพราะมันเป็นเงินสด กดได้จากบัตรนะครับซึ่งเงินสดจะแตกต่างจากวงเงินรูดซื้อสินค้าก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้านั้นถ้าเราใช้ไม่หมดภายในเดือน นะครับมันจะตัดแล้วก็เดือนหน้าเขาให้ใหม่แต่วงเงินกดเงินสดนี้ถ้าเราไม่ใช้ก็สะสมในบัตรนะครับวงเงินกดเงินสดเนี่ยจะไปกดตอนไหนก็ได้แตกต่างกันอย่างนี้นะครับส่วนวิธีเช็คก็แตกต่างกันโดยเอาเรามาดูวิธีเช็คเงินสดทำได้โดยโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ในวิธีกดก็กดแตกต่าง กันกับการ สอบถามวงเงินรูดซื้อสินค้าแต่เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวกันกดโทรไปเบอร์เดียวกันแต่กด วิธีทำต่างกันเดี๋ยวจะบอกนะครับ ต่อไป เช็ควงเงินกดเงินสดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ทำได้โดยเอาไปเช็คกับเครื่องรูด หรือแอปถุงเงินกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอันนี้เครื่องรูดก็สามารถเช็ควงเงินกดเงินสดได้นะครับ อันที่3วงเงินกดเงินสด ไปกดเช็คยอดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับมาดูความแตกต่างด้าน การโทรนะครับแตกต่างกันยังไง การโทรนะครับ โทรที่หมายเลข 02-109-2345 เมื่อโทรติดแล้วกด3อันนี้เขาเรียกว่าเช็คยอดเงิน นะครับเช็คได้ทั้งเงินสด และวงเงินรูด ซื้อสินค้านะครับดูไปทีละอย่างนะครับ วงเงินรูดซื้อสินค้าทำแบบนี้นะครับ โทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แต่วันไหนถ้ามีการกดโทรเช็คยอดเยอะๆมันจะโทรไม่ติดโทรยากมาก วงเงินรูดซื้อสินค้าสามารถทำได้ตามขั้นตอน4ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกด 02-109-2345 แล้วกดโทรออกนะครับ เมื่อโทรติดแล้วนะครับ ให้เรากด3และฟังสักครู่ ต่อไปขั้นตอนที่2ก็กด2กด2นี้ ก็จะเป็นการ เช็คส่วนลดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับกด2แล้วฟังเขาก็จะบอกให้เรากดเลขหน้าประชาชน16หลักตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือกดเลขประชาชน13หลักตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็ทำตามนะครับ โดยทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านเอาเลขประชาชน10เลขประชาชน 13 หลักกดตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็เอาเลขประชาชนอย่างเดียวไม่ต้องกด 2 อย่าง ถ้าท่านจะเอาเลขหน้าบัตรประชาชน 16 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็เอาอย่างใด อย่างใดอย่างหนึ่ง ในที่นี้จะบอกกดหน้าบัตรเลขหน้าบัตร 16 หลักไปเลย แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพอครับ จบขั้นตอนที่ 3 จากนั้นเขาก็จะบอกให้กดรหัส ATM คู่บัตร 6 หลักตามด้วยกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เราก็ทำตาม เมื่อเราทำตามแล้วก็ฟังยอดรูดซื้อสินค้า ได้นะครับ นี่ก็คือวิธีโทรเช็ค การฟังวงเงิน รูดสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต่อไป เป็นการเช็คยอดเงินสด เช็คยอดเงินสดเนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยครับ ยอดเงินสดนี่ก็มี ผู้พิการ ค่าน้ำค่าไฟหรือเงินสดอื่น ๆ ที่ รัฐบาลเติมให้ที่เขาบอกว่าเป็นเติมเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละครับของบัตรคนจนนั่นแหละครับ วิธีทำเหมือนกันเลยไม่มีผิดครับ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำเหมือนวงเงินรูดซื้อสินค้าเลย แต่เปลี่ยนการกดเป็นขั้นตอนที่2นี่ ขั้นตอนที่2เนี่ยถ้าวงเงินรูดซื้อสินค้าเขาจะกด1กด2แต่วงเงินรูดกดเงินสดนี่ขั้นตอนที่2จะกด1เดี๋ยวจะเล่าต่อครับ ถ้าวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ ขั้นตอนที่ 1 กด 02 109 235 กดโทรออกเมื่อโทรติดแล้วกด 3 จากนั้นฟังขั้นตอนที่ 2 มากด 2 อันนี้วงเงินรูดซื้อสินค้า ส่วนวงเงินกดเงินสดทำแบบเดียวกันครับ กด 02 109 235 เมื่อโทรออก ติดแล้วโทรติดแล้วกด 3 พอขั้นตอนนี้แทนที่จะกด 2 มากด 1 ทีนี้ พอกด 1 เสร็จครับกด 1 กด 1เขาก็จะบอกว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับ พอกด 1 เสร็จ ระบบก็จะบอกให้กดเลขหน้าบัตรประชาชน 16 หลักเราก็กด ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็กดตามนะครับ แล้วก็กด รหัส ATM คู่บัตร 6 หลัก เราก็กดตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็กดตามก็ฟังยอดเงินสด ถ้ามียอดเงินสดก็แสดงว่ากดเงินสดได้นะครับทำคล้ายๆกันนะครับ ก็ใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะครับ ดูหลายรอบ ถ้าดูแล้ว เข้าใจแล้วทำเป็นแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆญาติพี่น้องได้ดูได้ ฟังด้วยกันนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เผื่อบางคนก็อาจจะไม่รู้คนที่เรารักคนที่เราชอบ ถ้าเขาไม่รู้ก็กดแชร์ไว้ให้เขาดูนะครับ ก็ช่วยๆกันแบ่งปันความรู้ครับสำหรับเราก็ค้นคว้ามาได้ เท่านี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน ถ้ามีเรื่องดีๆ อย่างนี้ก็จะนำมาให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ สวัสดีครับ